สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะนู่น เขามีอะไรมาอ้างกันเนาะดูแม่กำไรล้วงใหญ่เลยนะคะนี่ ได้อะไรมาอ้างกันเนาะ แม่กำไรบอกพ่อควานพ่อควาน <laughs> พ่อควานก็ไม่หันหนูเลย หันมาหาแม่ควานแล้วตอนนี้ เพลียเลย <laughs> งอนถอย งอนแล้วไม่สนใจหนูนะคะนี่ดู ทำหน้าตาเศร้าๆนะคะ อ้อนใหม่เร็วอ้อนใหม่เร็ว อ้อนใหม่เร็ว ทำหน้าตาเศร้าๆนะคะเขาไม่ให้กินใช่ไหมลูก โอ้ดูตาเลือกนะคะ เห็นอะไร ขนม ว้าว ดูนะหนูไปแล้วไปแล้ว จุ๊บหน่อย จุ๊บแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ดี แม่กำไรมาดี
ครับก็สวัสดีนะครับ
<laughs> เขาไม่ให้กิน
เยอะของมันหน่อย
ของมันน้อย <laughs> โอ้ดูตาเหลือกงอน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าไปใหม่เร็วๆ จู้ เอาดมดมดมในถุงเอา เอาดมในถุงเอา เอาชิมหน่อยเร็วชิมหน่อยเร็ว มาเยอะ ก็ได้กินน้ำกับหุ่มดอ ดิงบอ ดูโดนใจนะคะหนู <laughs> โดนแกล้งโดนแกล้ง โดนแกล้งให้อ้าปาก เออ อยากกินขนมดูดูโอ้ยปล่อยมือออกเร็วๆหน่อยเถิดคนรอเคี้ยวก็รอเคี้ยว <laughs> คนเขาแกล้งเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วๆเอาจกจากปากเขาเลยเอาอย่างนี้เอา
ไม่ให้กินดอกเขาให้กินแล้ว
โอ้ยดู ดูดูเอาไม่ยอมนะคะหนู ไม่ยอม
ปุ่นยากองมาให้แล้วไปกินเอาเลย
บ่เอาสิเอาอันนี้เพิ่นว่า เอาสิจกด้วยเอามือออกเร็วๆแน่เพิ่นว่า งอนงอนงอน เอาใหม่ เอากอดก่อนเนี่ยกอดก่อนกอดกันก่อนเร็วๆ โอ้ยกอดกันก่อนเร็วๆดูไม่กอดนะคะไม่กอดนะ ลงหาแต่ของกินอย่างเดียวเลย เอากอดก่อน กอดก่อน <laughs> ดู จะกอด
มันหัวมันหัวตกข้างล่าง
จะกอด มันจะกอดเอามือนะหนู จะกอดเอามือเข้าปาก เอาดูความสามารถของมือนะคะนนนนนน ดูดู ดูมือการอ้อนนะคะเอาหัวนะคะมาลงมาอะไรนะวางบนบ่าเขาด้วย
กินอะไร
เร็วๆเร็วๆเอาปากเอาปากรอเอาปากรออ้าม
เขาก็ไม่กล้างับแรงเหมือนกันแหละ
เขาก็กลัวโดนมือ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะไรวะเอาอีกน้อยเอาอีกน้อยนี่แน่
เดี๋ยวคนละแนะนำมาเลย
พอควานไปแอบกินอยู่ข้างหลังมาทีนี้ แม่กำไรบอกว่า <laughs> แม่กำไรแย่งกินหมดนะคะเพราะควานต้องไปแอบกินนะคะหนู เออ เอาเอา เอา เอาถอยเอา
นี่ มันจะมีโมโหด้วยนะครับ มันจะโมโหหิว
ดูลวงข้างหลัง <laughs> ค่ะหนูพ่นแล้ว ไม่เอาในมือจะเอาในถุงมาทีนี้
กินละ กินละ
อันนี้เป็นขนมจากโรงทานนะคะนี่ <laughs> คุณยายเอามาให้หลานนะคะเพราะควานจัดการก่อนหลานอีก
ซิม
<laughs> ชิม โอ้โอ้ ดูเอาปากใส่โอ้แลบลิ้นใส่แล้วแลบลิ้นใส่แล้ว ว้า
จุ๊บจุ๊บก่อน
ดูแลบลิ้น
ไม่กินไม่ได้นะครับ
<laughs> อ้อน อ้อนหนักมากเลยนะคะแลบลิ้นใส่ใหญ่เลยนะคะอ้อน
บูบี
หมดแล้วนะไม่กำไร
นะครับ
เออเอาอีกเอาอีกไงอะไรวะ
มันแล้วเอามาให้น้องไหม
เอากัดมือ อันนี้ ดูตา ขาวๆโอ้ย โอ้ยหูดูหู หูนะหนูโอ้ยดีใจดีใจเห็นขนมโอ้ยตกลงเธอเป็นผู้ใหญ่หรือเธอเป็นเด็กไหมกำไร
ว่าได้เอาไว้ให้น้องตัน
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยดูนะหนูนู่นดีใจนะคะเห็นขนมดีใจ
เอาไว้ให้
อ้าวหนูล่ะแล้วหนูล่ะ
บ่มี
ให้หนูด้วยดูดู <laughs> โอ้อาปาก อาปากอยากกินขนม
บ่มี
<laughs> นึกว่าเขามีขนมนะคะนี่ อาปากใส่เขาใหญ่เลยนะคะนี่
บ่มี
โอ้ยน่ารักแท้ โอ้โหโมโหโมโหโมโหแล้ว
บ่มี
เร็ว
เราจะไปซื้อกล้วยมาให้กินดอกคนนั้นซื้อกล้วยมาให้กิน เนาะกินกล้วยแล้วเนาะ อันนี้ไว้ให้เขาอันนี้ไว้ให้เขา
ดู โอ้โหโมโห ดูพ่อควานกอดงวงแล้วนี่ โมโหแล้ว แม่ควาน <laughs> มีกวักเรียกแม่ควานแล้วนะดูไม่ให้จับดูไม่ให้จับ <laughs>
ผมหิวแล้วนะครับ
มีการไม่ให้จับงวงด้วยนะคะโมโห ดู <laughs> โอ้ยงอนงอนแล้วนี่งอนน่ารักแท้ ฮะ ทำไมงอนน่ารักแท้
ไปอาดลาดเลย
ไปอันลานแล้ววันนี้งอนไม่ให้จับนะงอนพ่อควานใหญ่เลยนะคะนี่ ว้าว <laughs> ถึงกับงอนนะคะไม่ให้กินขนมบอกว่าให้เหลือไว้กับให้เหลือไว้กับไอ้น้องพีนะคะน้องตังนะคะเหลือไว้นะ งอนนะนี่งอนแล้ว
เออ บ่จับ
<laughs> หูหันข้างให้แล้วตอนนี้หันข้างให้แล้ว
ไปหากินเอาเองเด้อ
เสร็จเลยเสร็จเลย ก็บอกให้ไปหาตัดหญ้าเอาเองเด้อเสร็จเลย
จับก็บ่ได้ตัวนี้
ดูทำหน้าดูทำหน้า ดูทำหน้า
เอาเด้อ
<laughs> สงสัยจะเป็นช้างเด็กน้อยนะคะเนี่ยน่ารักมากเลย
มา
โอ้ยดูตบหัวด้วย อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะดูตบหัวด้วยโอ้ยเยี่ยวแตก <laughs> อ้าวเสร็จเลยพอควันนี้แล้วอู้ทำตาปริบๆตาละห้อยละห้อยน่าสงสารจังเลย กินขนมหน่อย นะเยอะ
มาเร็วมามากินอีกบ่นี่
อุ้ยดูตาใหญ่ เอาเขาไปเอาขนมแล้ว ฮู้
โอ้
ดูฟัง
มาอะไรตัวนี้
ฮู้ ไปแล้วนะคะไปแล้วตุยะไอ้ยะ โอ้ยหนูได้ของกินกินด้วยนะ กินด้วยนะ บอกเขาว่า นั่นแน่ นั่นแน่ ปลอบใจหนูหน่อยสักห่อนะนะนะปลอบใจหนูหน่อย
เดี๋ยวซื้อไปไหนครับ
<laughs> โอ้ยแม่กำไรนี้นะแม่กำไรนี่ก็เหมือนเด็กมากเลยนะคะแม่กำไรเนี่ย
ไปกินห่อหนึ่งพ่อเด้อ
ดูหูนะคะหนู
ห่อหนึ่งพ่อ
ดูหูนะคะกับหางนะคะเนาะ
กอดกัน มากอดกันเร็วไม่กอดก่อนนะกอด
กอดก่อนกอดก่อน
กอดกัน
กอดก่อนกอดเร็วกอดเออให้กอดแล้วให้กอดแล้วนะคะเห็นของกินให้กอดแล้วอ่ะกอดกันเร็วกอดกันเร็ว
กอดกันนะกอดกันนะ
<laughs> แอบให้เขากอดดูมือตัวเองนะคะล้วงตามหาล้วงหาถุง <laughs>
ตอนแรกไม่ให้กอดนะครับไม่มี
ดู วันนี้ก็
ให้กินอีกห่อหนึ่งนะครับ
เอาคลิปความน่ารักนะคะของคุณแม่กำไรมาให้ชมนะอ๋อเร็วๆหน่อยหิวแล้วหิวแล้วโอ้ดูหูนะ หูกับหางนี้ เรียบร้อยนะคะ ดูกลัวไม่หมดนะคะต้องช่วยยัดด้วย <laughs> ขนมมันเม็ดเล็กแม่กำไร มาแล้วมาแล้วเจ้าของขนมมาแล้วนะคะเจ้าของขนม เรียบร้อย เพราะว่าเวลาน้องตังได้ขนมมา น้องตังจะเดินผ่านแล้วเขาจะชอบแย่งนะ น้องตังก็จะป้อนแล้วก็จะเดินหนี หมดแล้ว
พอแล้วนะครับพอแล้วนะครับ
เจ้าของมาแล้ว เก็บออยมาให้ช้างเด่น
ไปไหนมาครับ ดีครับเร็ว โอ้เป็นห่วงแม่กำไรนะครับ
นู่นนะคะเก็บอ้อยมา เห็นอีกแล้ว ตอนแรกเขาไม่ให้ขึ้นร้องนะคะนี่พอเวลาขึ้นแล้วอยากลงก็จะร้องเหมือนกันแล้วพี่ชายไม่ได้มาด้วย วันนี้นะคะ เราก็เอาคลิปนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ของคุณแม่นะคะสายอ้อนนะคะเนาะเอามาให้นะคะแม่ๆได้รับชมนะคะเนาะเราก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะ พ่อควานปิดคลิปเลย
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ